เฮ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยใครไปปรับพันแปดสิบเนี่ย
เมื่อกี้ในร้านแม่งเล่นปาร์ตี้โฟมกัน เปียกเล่นในร้านเล็กๆอ่ะแต่เล่นสงกรานต์แบบจริงจังเลยอ่ะ
หืม จะกระตุกไหมวะเนี่ยบอลปรับผิดไปปรับพันแปดสิบไอ้เหี้ย
อ้าวก็เอาใหม่ดิ
มันต้องตั้งห้องใหม่เลยไงมันเสียเวลา
อ้าวสวยแล้วไง
อืมแป๊บนึง
ทำใหม่คุ้มกว่าเปล่า
ใหม่มั้งมันแป๊บนึงลองดูก่อน
Skype for Mac ปรับ กล้อง ได้ไหมเหรอ
มันจะกระตุกไปวะเนี่ย เฮียปรับพันแปดสิบเลยทีนี้หักเลยไหมเนี่ย ตุกก็ต้องตุกแล้วล่ะ เฮีย
ต้องกระตุกต้องยอมกระตุกเลยเหรอ
อะทำไงอะ
ทำไมวะปิดแล้วเปิดใหม่มันไม่ได้เหรอ
มันต้องสร้างช่องใหม่เสียเวลาไม่หายเลย
เท่าไหร่กี่นาที
โอ้โหนานอะ แต่เดี๋ยวปรับ
สร้างช่องใหม่คือลิงก์ใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห แต่กูไม่กระตุกใช่ปะล่ะ
เอไม่กระตุกหรอกปอนอาจจะกระตุก
อ๋องั้นมันเป็นเรื่องของมึงกูก็ไม่ได้แคร์อะไรมากมายหรอก
เออไอ้เหี้ยจริงว่ะ
เดี๋ยวนะ เปิดกล้องไม่ได้ไม่เอาเปิดกล้องไม่ได้เปิดอะเปิดได้แต่ว่าอยาก นี่ไงตั้งค่าวิดีโอ การตั้งค่าแก้ปัญหา
<laughs> โอเค แป๊บนึงแฟนแท็กแล้ว
ไม่เห็นมีเลยว่ะ
เอ๋มันกระโหลกหายหลายรอบแล้วนะหลายรอบ
View Picture กูจะทำยังไงให้มัน ให้มันสว่างได้วะ ทำไมกูกากงี้วะกูกากหรือว่าไอ้ที่นี่มันกากวะ
เอกากแหละ
ไม่กูไม่เชื่อว่าแม็กจะทำไม่ได้อ่ะมันไม่มีทาง
อุ้ยขอบคุณทอสซี่
คัปป้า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 
เฮ้ยเพื่อนๆครับวันนี้อาจจะต้องกระตุกหน่อยนึงนะครับผมไม่ได้ปรับปรับกล้อง เอ้ยไม่ได้ปรับความละเอียดอยู่ๆแม่ง ไปไกลเลยครับความละเอียดผม อาจจะ ดีหรือไม่ดีไม่รู้นะลองดูแล้วกันถือว่าวันนี้เป็นการเทสแล้วกันนะ มันดีเลย์เยอะไปวะเนี่ย
อืม
ต้องลองเข้าเกมดูว่ะ กูตะกล้องชัดที่เฮี้ย
กล้องกูเหรอ
ไม่ในใน YouTube ไงปรับเป็นพันแปดสิบอ่ะ
อ๋อเหรอ แล้วกูยังมืดเหมือนเดิมป่ะ
โอ้
หน้ากูมืดป่ะ
ไม่มืดเอ๊ะ
ทำไมมัน ฮะ
ไม่มืดหรอก
มันไม่มืดเพราะว่า จอนี่มันสีขาวไงจอ Google นี่ไงเห็นป่ะ หน้าก็เลยขาวแต่พอกูไม่เอาจอ
อืม
Google ปุ๊บดำ
ส่งผลต่อการยิงไหมคนบอกน่าจะส่งผลแต่ผมไม่ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องการยิงอยู่แล้วเนี่ย
ไม่
เพราะไม่เคยยิงใครโดนอยู่แล้วเนี่ย
ชีวิตกูมันอยู่ยากจังวะ ต้องทำไงให้มันสว่างวะ
โอ้ยใครก็พอแล้วเอ
กูอยากปรับกล้องให้มันสว่างอ่ะปอนช่วยกูหน่อยดิ
เอาไฟมาเปิดดิ
ไม่มีแล้วกูเปิดทั่วบ้านแล้วเนี่ยเปิดตรงตรงห้องครัวด้วยเนี่ย
ไม่เอาไฟไฟที่ถ่ายรูปอ่ะ
โอ้โหถ้ามันจะต้องขนาดนั้นแล้วก็แยงตากูตอนเล่นเกมมันก็ไม่ใช่เรื่องปะวะ หรือกูต้องหันยังไงวะ <laughs> มันจะช่วยได้ปะ เดี๋ยวเปิดช่องแชทด้วยจะได้รู้ คือเดี๋ยวจะได้ถามคนอื่นเผื่อมีความรู้หน่อย
เพื่อนๆเกมอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับดูแบบกระตุกไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปรับใหม่
YouTube YouTube YouTube
จะกระตุกหน่อยนะครับ
เดี๋ยวขอเทสเสียงก่อน
ขอโทษด้วยนะครับดูแบบกระตุกไปก่อน
เทสเสียงก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปรับใหม่
YouTube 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 ปอนเสียงกูดังเสียงกูดังมากเลยว่ะ
จะกระตุกหน่อยดังบอกแล้วให้เสียบไมค์กากๆเข้าปากไป
โทษด้วย ฮะ
ดูแบบเสียบไอ้ไมค์อ่ะ
เสียบเสียบไมค์อันนี้เหรอไมค์ไมค์ไมค์โง่เหรอ นี่ต้องร้อยเก้าสิบเก้าใช่นะกูสาซื้อตัวท็อปเลยนะเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยถอดผิด กูถอดอะไรมาเนี่ยเอาถอดเมาส์เฉย เอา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 
ลองเล่นดูก่อนแป๊บนึง
อ๋อไมค์มันต้องอันนี้ อืม เฮ้ยปอนกูว่าไมค์แม่งเสียบกับแม็กไม่ได้ว่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ เอ็กซ์ แอล อาร์ ว่ะมันจะมันจะใช้ไม่ได้เอ้ย มีสายแปลงด้วยว่ะ เฮ้ย กูจะเฮ้ยอะไรบ่อยๆวะ
กระตุกป่ะเพื่อน เพื่อนเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาได้ไหมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเพื่อนเพื่อนเอ๊ะเดี๋ยวปอนไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหม ไปห้องน้ำแป๊บนึงนะเอเดี๋ยวมา
ก่อน
ฮะ กระตุกไหม
อ้าว ถ้าทำแบบนี้กูไม่ได้ยินเสียงมึง
อ้าว
มึงแต่เสียงกูใช่ไหม
ใช่เอทำอะไรวะ
มึงได้ยินเสียงกูบ้างเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเหรอ
เฮ้ยกล้องเดิมเหรอเอช่างแม่งเหอะปิดเถอะ MacBook อะ
เละใช่ไหม
เละเทะ
อ้าวก็นี่เป็นการทดลองมึงจะผิดอะไรวะกูแค่อยากทดลอง นี่มันเจ้าอารมณ์จริงๆเลยว่ะ อันนี้กูไอ้เหี้ยแม่งรื้อกลับใหม่หมดเลยเนี่ยคันนี้เรื่องใหญ่แล้วกู
มันไม่ลื่นเหมือนเมื่อก่อน ว่าอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวออกสกายอันนี้ก่อน
อืม
สกายในแม็กก่อน
นั่นไง ค้างคอมค้างแล้ว
คอมใคร
คอมปอนเนี่ย
ทำไงอ่ะ
แป๊บนึง
มัน log off ลง <laughs> แล้วหน้ากูก็อยู่ในกล้อง เดี๋ยว log off หน่อยวะ
แป๊บนึงคอมค้างไอ้เหี้ย
อ่ะคุยสกาย
แป๊บนึง
โอเค
เพื่อน
ไหนเอา
บ่นกันเยอะไหมเนี่ย ไม่ลื่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วด้วยเพื่อนบอก กูวิ่งก่อน แป๊บนึงเมื่อกี้พับจอไงนี่ลื่นยัง ลื่นยังแบบนี้ แป๊บนึงดูก่อนลองดู replay ตัวเองก่อน เฮ้ยแต่หน้ากูชาร์จมากเลยนะเนี่ย อ๋อตอนโดดนี่มันเฟรม เอาภาพลื่นๆมาดีกว่าต้องเปลี่ยนลิงก์นะ งั้นต้องเปลี่ยนลิงก์นะ ขอเปลี่ยนลิงก์ได้ไหมอ่ะ เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงปอนต้องเข้าห้องน้ำเปลี่ยนลิงก์ได้ไหม
เปลี่ยนลิงก์เลยวะ
เปลี่ยนลิงก์อ่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนลิงก์อ่ะ ได้นะ
ต้องเข้าห้องน้ำ
กด subscribe ไว้
คือต้องเข้าห้องน้ำแล้วเปลี่ยนลิงก์เกี่ยวอะไรกันวะ
กด subscribe ไว้เพื่อนๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนลิงก์ให้
เปลี่ยนลิงก์เปลี่ยนลิงก์อะไรวะกูเกี่ยวอะไรวะกูไม่เกี่ยวใช่ไหม
เปลี่ยนลิงก์ดิ ไม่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 เกี่ยวเอไม่ต้องเสือกเลยแป๊บนึง
อ๋อมันต้องโอเค